พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมในพิธีการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งกระชับมิตร ระหว่างสาธารณรัฐประชาชนจีนและราชอาณาจักรไทย วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมในพิธีการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งกระชับมิตร ระหว่างสาธารณรัฐประชาชนจีน และราชอาณาจักรไทย ณ สนามฮอกกี้น้ำแข็ง Thailand International Ice Hockey Arena เขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร ซึ่งรัฐบาลไทยโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ร่วมกับสถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในโอกาสครบ เจ็ดสิบห้า ปีแห่งการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน ตลอดจนเป็นการกระชับความสัมพันธ์อันดี ระหว่างสาธารณรัฐประชาชนจีนและราชอาณาจักรไทยที่มีมาอย่างยาวนาน ในการนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายหานจื้อเฉียง เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ประธานคณะกรรมการอำนวยการ ศูนย์ตรวจสอบสารต้องห้ามในนักกีฬา สถาบันวิทยาศาสตร์การวิเคราะห์และตรวจสารในการกีฬา และนายกสมาคมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งแห่งประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือ พระมหากษัตริย์นักกีฬาแห่งแผ่นดินฉบับภาษาอังกฤษ หนังสือประเทศไทยกับการพัฒนากีฬาไอซ์ฮอกกี้ และของที่ระลึกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และจากนั้นผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ภริยาเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย กรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากล เลขาธิการสมาคมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งแห่งประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือพระมหากษัตริย์นักกีฬาแห่งแผ่นดิน ฉบับภาษาไทยและของที่ระลึก และนายลุกทาดิฟ ประธานสหพันธ์ฮอกกี้น้ำแข็งนานาชาติ ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโล่สัญลักษณ์ทูตกีฬาไอซ์ฮอกกี้หญิงกิตติมศักดิ์คนแรกของสหพันธ์กีฬาฮอกกี้น้ำแข็งนานาชาติ พร้อมใบประกาศแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยประจักษ์ถึงพระปรีชาสามารถด้านกีฬาไอซ์ฮอกกี้ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดสนามฮอกกี้น้ำแข็ง Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทรงร่วมการแข่งขันในนัดเปิดสนามครั้งนั้น ทรงสร้างความประทับใจและทรงเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาหญิงจำนวนมาก รวมทั้งทรงเป็นแบบอย่างให้กับนักกีฬาในภูมิภาคเอเชียและทั่วโลก และในโอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงในรูปแบบไทย Contemporary Dance โดยเป็นการแสดงที่ผสมผสานกีฬาไอซ์สเก็ตและอุปกรณ์ต่างๆเข้าด้วยกัน เพื่อบอกเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ผ่านสัญลักษณ์ของทั้งสองประเทศ โดยราชอาณาจักรไทยใช้พญานาคเป็นสัญลักษณ์ ส่วนสาธารณรัฐประชาชนจีนใช้มังกรเป็นสัญลักษณ์ในการแสดง ราชอาณาจักรไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีนสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญในการเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างสองประเทศ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนหลายครั้ง มีการแลกเปลี่ยนการเยือนของผู้นำทั้งสองประเทศในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ทรงรับนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีน พร้อมคู่สมรส เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทย เพื่อเข้าร่วมการประชุมกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครั้งที่ ยี่สิบเก้า ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศได้พัฒนาก้าวหน้าอย่างรวดเร็วและราบรื่น ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะครบ ห้าสิบ ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต
National Ice Hockey Arena เชียงใหม่แห่งนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สะท้อนถึงพระราชกรณียกิจทางด้านการกีฬาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะส่งเสริมให้ประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ได้มีความสนใจในการออกกำลังกายทุกประเภท เพราะนั่นคือประโยชน์ในการเสริมสร้างสุขภาพอนามัยกำลังกายกำลังใจให้กับประชาชน ร่วมกันพัฒนาประเทศชาติอย่างมั่นคงค่ะ
ซึ่งหากย้อนกลับไปภาพของความสุขเช่นนี้ได้เคยเกิดขึ้นมาแล้ว นั่นคือ เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอทั้งสองพระองค์ ได้ทรงปั่นจักรยานนำประชาชนทั่วประเทศ ปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในกิจกรรม Bike for Mom และทรงรวมพลังแห่งความจงรักภักดี และความสามัคคีนำประชาชนทุกเพศวัยทั่วโลก ปั่นเพื่อพ่อ ในกิจกรรม Bike for Dad ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยความรักและความอบอุ่นยิ่ง ครั้งนี้ก็เช่นกัน ค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงนำประชาชนชาวไทย โดยเฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้รู้จักกีฬาฤดูหนาวบนลานน้ำแข็ง ทรงเปิด Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่ ด้วยทรงมีพระราชประสงค์ส่งเสริมสุขภาพของประชาชนในการออกกำลังกาย เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง และจิตใจสดชื่นแจ่มใส เพื่อนำไปสู่การพัฒนาวงการฮอกกี้น้ำแข็งของไทยให้ก้าวไปสู่ระดับโลก รวมทั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ ประยุกต์สร้างสรรค์กีฬาฟิกเกอร์สเก็ต หรือสเก็ตลีลา ผ่านศิลปะร่วมสมัยถึงประเพณีวัฒนธรรมอันประณีตของล้านนา ผสมผสานท่วงทำนองที่มีความสง่างามและสนุกสนานบนลานน้ำแข็ง อันจะเกิดประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติในอนาคต
Well, actually pretty great. I'm really happy to be here and everything is going really, really good. And kids here are trying real hard, so I'm super excited about today.
You know, in the my happy.
That's actually very exciting. Uh, uh, I was really surprised it's such a big event here, and uh, I'm really excited to see the royal family.
ซึ่งในโอกาสเปิดศูนย์ฝึกกีฬาฤดูหนาวในครั้งนี้ ได้เกิดความประทับใจขึ้นกับประชาชนชาวไทยอย่างคาดไม่ถึง เมื่อปรากฏภาพของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงร่วมแข่งขันกีฬาไอซ์ฮอกกี้ คู่เปิดสนามร่วมกับทีมนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้ทีมชาติไทย ระหว่างทีมไวท์และทีมบลู โดยทรงร่วมแข่งขันในนามทีมบลูด้วย ทรงทำแต้มคะแนนแรกให้กับทีมบลูโดยเกมการแข่งขันเป็นไปอย่างสูสี ผลัดกันรุก ผลัดกันรับอย่างขับเคี่ยว ผู้ชมในสนามต่างต้องลุ้นกัน วินาทีต่อวินาทีอย่างใจจดจ่อ และเสียงแห่งความชื่นชมก็ได้ดังขึ้น เมื่อทรงทำแต้มให้กับทีมบลู
ปลื้มปิติมากครับผม ก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้เข้าร่วมในงานครั้งนี้ครับผม ในการสอนเราก็จะเริ่มจากการเล่น basic สเก็ตธรรมดาครับสเก็ตเล่นเฉยๆก่อน ทางเราจะมีโค้ชตัวต่อตัวดูแลท่านตลอดหนึ่งชั่วโมงนะครับ ปกติแล้วถ้าเรียนเขาก็จะเรียนประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วก็มีอุปกรณ์ safety มีรองเท้าให้ยืม
ก็เริ่มแรกก็มาจากคุณแม่ค่ะพาไปเที่ยวแล้วก็ได้ลองให้เล่นกีฬานี้ แล้วคุณแม่เห็นว่าหนูไปได้ดี แล้วก็ชื่นชอบกีฬานี้ค่ะ ต่อมาก็เริ่มเป็นนักกีฬาค่ะ แล้วก็ได้ไปแข่งรายการต่างๆ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะ จนสุดท้ายก็มีลานสเก็ตนี้ค่ะ ได้ให้โอกาสหนูได้ลองมาฝึกสอนเป็นโค้ชค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเป็นสมเด็จพระราชินีแห่งรัชสมัย ที่ไม่เพียงมีพระสิริโฉมงดงาม แต่ทรงเป็นแบบอย่าง และเป็นขวัญใจสุภาพสตรีไทย ตลอดจนเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้ร่วมกันพัฒนากีฬาไอซ์ฮอกกี้เพื่อร่วมกันสร้างพลัง ปลุกความฝันเยาวชนไทยให้ก้าวไปสู่กีฬาระดับนานาชาติ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ ที่วันนี้นะคะ พระราชกรณียกิจทางด้านการกีฬาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะได้เป็นต้นแบบให้กับคนไทย ได้มีความสนใจในการออกกำลังกายทรงสนับสนุนกีฬาทุกประเภท เพราะนั่นคือประโยชน์สำหรับประชาชนชาวไทยจะได้มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์เป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศสวัสดีค่ะ